ช่วง Check Up วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันและการดูแลเพื่อให้ไม่เกิดข้อเข่าเสื่อมเร็วกว่าวัยอันควรเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยอันควรเนี่ยเราจะสามารถป้องกันได้ด้วยหลักการง่ายๆอยู่ประมาณ 5-6 ข้อเท่านั้นเองนะครับข้อที่ 1 เราต้องควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสม ควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสมยังไงปกติแล้วเนี่ยเราจะดูตามค่าของ BMI นะฮะ BMI คืออะไรก็คือ น้ำหนักหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 25 นะให้เราลองไปคำนวณดูเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เกินนั้นน่ะก็ถือว่าโอเคแต่ถามว่าถ้ากดลงมาได้ถึงสัก 20 ได้ไหมก็จะดีนะครับอันนี้จะทำให้น้ำหนักที่มันลงไปสู่เข่าเนี่ย ลดลงและจะทำให้โอกาสที่จะเกิดข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยอันควรดีขึ้นนะครับ2เนี่ยก็คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อเข่าให้เพียงพอออกกำลังกายยังไง เข่าเนี่ย เราก็เหมือนเสาใช่ไหมฮะ แต่ว่าโครงสร้างของตึกเนี่ยมันมีซีเมนต์มีอะไรที่เป็นโครงสร้างที่ช่วยเรื่องของการให้ความแข็งแรงของเสาเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อของเราที่อยู่รอบๆเข่าเนี่ยก็คือโครงสร้างที่สามารถที่จะช่วยลดแรงที่จะลงไปที่ข้อเข่าได้ดังนั้นการที่เราออกกำลังกายเช่นเหยียดเข่าค้างไว้นับ1 ถึง 10นะครับทำอย่างเงี้ยสักวันละ100-200 ครั้งหรือถ้าเกิดว่าใคร สามารถทำได้ไม่มีอาการปวดหลังให้ปั่นจักรยานอากาศก็ได้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ย หน้าเข่าเนี่ยแข็งแรงขึ้นข้อที่3ก็คือการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมเร็วนะฮะพฤติกรรมเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยคืออะไรบ้างก็เช่นการคุกเข่าการนั่งยองๆหรือนั่งพับเพียบ จะสังเกตว่าเรามีงานวิจัยในประเทศไทยนะบอกว่าพระในประเทศเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดข้อเข่าเสื่อมได้เร็วกว่าคนทั่วๆไปถึง 30% นะครับนั่นหมายความว่าการที่เรานั่งงอเข่าหรือคุกเข่าบ่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดข้อเข่าเสื่อมเร็วกว่าวัยอันควรเพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยต่อให้มันมีพื้นที่นั่งกับเก้าอี้ที่นั่งเนี่ยเราก็ควรที่จะไปนั่งบนเก้าอี้ดีๆดีกว่า คนต่างประเทศเนี่ยพวกฝรั่งเนี่ยนะฮะเขาโอกาสเกิดข้อเข่าเสื่อมน้อยกว่าเราเพราะอะไร นะคนเอเชียเราเนี่ย ส่วนใหญ่วัฒนธรรมก็คือนั่งพื้นนะฮะแต่ต่างชาติเนี่ยเขานั่งเก้าอี้เพราะฉะนั้นพวกฝรั่งเนี่ยโอกาสเกิดข้อเข่าเสื่อมก็เลยน้อยดังนั้นพฤติกรรมพวกนี้จึงถือเป็นพฤติกรรมเสี่ยงถึงแม้จะเป็นวัฒนธรรมของเราก็ตามก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับข้อที่4นะฮะก็คือการออกกำลังกายที่หนักเกินไปออกกำลังกายที่หนักเกินไป เป็นยังไงก็คือออกกำลังกายบางชนิดที่มันมีน้ำหนักเนี่ยไปลงที่เข่ามากจนเกินไปกีฬาอะไรบ้างกีฬาที่พบว่าสัมพันธ์กับการเกิดข้อเข่าเสื่อมก็คือการเล่นแบดมินตันนะครับหรือการวิ่งในระยะทางไกลๆวิ่งในทางที่ชันๆขึ้นไปนะครับถามว่ามันมีปัญหายังไงการที่เรางอเข่าแล้วมีโหลดตลอดเวลาเนี่ยอย่างเล่นแบดเนี่ยเราจะงอเข่าแล้วก็มีแรงที่ลงตลอดเวลาเนี่ย ก็จะทำให้ข้อเนี่ยมีการเสียดสีกันตลอดเวลาโอกาสที่ทำให้เกิดข้อเสื่อมก็เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นกีฬาประเภทนี้เนี่ยเราอาจจะต้อง เล่นแล้วก็เฝ้าระวัง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีอาการเจ็บเข่าบวมให้เราหยุดก่อน นะจนกว่าเข่าจะหายบวมอาการเจ็บจะดีขึ้นแล้วค่อยกลับไปเล่นต่อ ไม่ฉะนั้นเนี่ยพอเริ่มมีการ ผิดปกติ หรือมีการทำให้ข้อเข่าเริ่มเสื่อมปุ๊บแล้วเรายังไปย้ำย้ำย้ำมันอีก จะทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้ต่อมาคือการบริโภคนะฮะข้อที่5เนี่ยคือการบริโภคอาหารนะเรามีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริโภคโอเมก้า 3 นะครับนะจะทำให้ลดโอกาสการเกิดข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยอันควรได้นะครับ พวกนี้จะอยู่ในปลานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นบริโภคปลาแล้วจะทำให้โอกาสเกิดข้อเข่าเสื่อมลดลง ข้อสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นวิธีการดูแล แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่า มีการขาย ยาเสริมหรือยาบำรุงเข่านู่นนี่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วบอกว่าโอกาสที่จะเกิดข้อเข่าเสื่อมลดลง จากงานวิจัยเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าไม่มีอาการข้อเข่าเสื่อม ไม่จำเป็นที่จะต้องบริโภคยาเสริมน้ำข้อเข่าแต่อย่างใดนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมีคนไข้เคยถามมาว่า เราต้องให้เริ่มบริโภคยาเสริมน้ำข้อเข่าตั้งแต่อายุเท่าไหร่ 10 ขวบเลยไหมหรือ 20 ขวบดีนะฮะเพราะฉะนั้นจากงานวิจัยเนี่ยไม่ได้มีการป้องกัน โดยการบริโภคยาเสริมน้ำข้อเข่าเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีอาการไม่จำเป็นต้องบริโภคยากลุ่มนี้นะครับ